โย่สวัสดีครับ ผม EkNoMaD ครับ วันนี้เราก็ จะไปไหว้ปู่ฤาษีที่ จุดชมวิวที่ผาบ่องนะครับ ครับผมวันนี้ผมก็ได้ไปนวดลูกค้าท่านหนึ่งมา แล้ว นวดนวดไปแล้วเรารู้สึกว่ามี เหตุบางอย่าง ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราน่าจะไปไหว้ปู่ฤาษีเพื่อขอพรดีกว่า เพราะว่าพรุ่งนี้วันหวยออก <laughs> ตรงนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนิดนึง แต่ที่แน่ๆเหนือสิ่งอื่นใดก็คือเพื่อ ความสบายใจนะครับไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะเพื่อความสบายใจของเรา นั่นแหละเราก็ทั้งพราหมณ์ทั้งพุทธนั่นแหละเนาะ ตรงไหนที่เรารู้สึกว่าเราทำแล้วมัน สบายใจแล้วสิ่งที่เราทำนั้นไม่เดือดร้อนตัวเราเอง และไม่เดือดร้อนผู้อื่นทำไปเถอะครับทำไปเถอะ เนาะโอเคงั้นเดี๋ยวผมไปเตรียมของก่อนละกัน น่าจะมี ดอกไม้ธูปเทียนโดยประมาณนี้คร่าวๆ หลังจาก เปิดหัวคลิปที่หน้าบ้านเสร็จปุ๊บผมก็เดินทางมาที่ตลาดสายหยุดเนาะ เราก็มาซื้อของกันที่ตลาดสายหยุดนี่เลยนี่ ครับผมนะครับ แม่ค้าขายดอกไม้นี่สวยนะครับ ผิวขาวเนียนสวย แต่งตัวน่ารักด้วย หากใครผ่านไปผ่านมาก็มาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ หลังจากที่เราซื้อของที่ตลาดสายหยุดที่อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนเสร็จนะครับ เราก็ขับรถมาทางหมู่บ้านผาบ่องเนาะระยะทางราวๆก็ประมาณสัก10กว่ากิโลเมตรโดยประมาณ วิวทิวทัศน์รอบข้างทางก็จะประมาณนี้ครับจังหวัดแม่ฮ่องสอน ยิ่งช่วงนี้ฝนตกเนาะเราก็จะเจอหมอกฝนบ้างอะไรเงี้ย ในบางช่วงบรรยากาศสวยครับ ธรรมชาติแบบบึ้มๆเลย ช่ำๆ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงตรงจุดชมวิวของผาบ่องแล้วนะครับ เราก็จอดรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจของเรา MSX 125 cc ฮั่นแน่ แล้วเราก็เดินตรงปรี่เข้ามาเลยครับ ขึ้นบันไดไปเพื่อที่จะเจอกับปู่ฤาษีที่เราศรัทธานะครับผม ใช่แล้วครับทุกคน ไอ้อ้วนหน้าตาตุ้ยนุ้ยนี่แหละ นี่แหละครับผมเอง EkNoMaD แล้วก็ขอพรครับ เจอปู่ฤาษีแล้วเราก็ขอพรท่าน ดังเหมือนเรามาขอพรจากญาติผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้เรามีโชคมีลาภ นี่ก็จะเป็นวิวนะครับ วิวข้างหน้านะครับ ตรงจุดพักรถนะครับ ของจุดชมวิวผาบ่อง โอเคครับ เดินทางมาถึงช่วงท้ายของคลิปแล้วก็จะเป็นจุดชมวิวผาบ่องนะครับ ชมภาพสวยๆกัน หากใครสนใจที่จะสนับสนุนค่าน้ำมันก็โดเนทมาได้นะครับผม โยนของขวัญมาได้นะครับ
မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉတႆး။
မႂ်ႇသုင် မႂ်ႇသုင်။
ဢေႃႈၶႃႈ ပီႈ။